ครับสวัสดีครับสวัสดีตอน เช้าๆพี่น้อง มื้อนี้กับพาพี่พาน้องมาเบิ่งเส้นทาง เนาะ ภูเรือ ภูเรือจังหวัดเลยนะครับแต่บ่เข้าจังหวัดเลยดอกพี่น้อง สิเข้าวังสะพุง นะครับ เข้าวังสะพุง ภูเรือจังหวัดเลยนี่ก็ ถือว่าเป็น โอ้เฮ็ดถนนดีพี่น้อง ดีนะ เพื่อดีกว่าถนนมิตรภาพนะผมว่า หมายเลขถนนกับหมายเลขทางหลวงแผ่นดินก็คือ หมายเลข อย่างล่ะ จำบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย หมายเลขยี่สิบเอ็ดประมาณนี้แหละนะครับ จำบ่ได้ แมนยี่สิบเอ็ดพี่น้อง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขยี่สิบเอ็ดเนาะ บ่รู้ไปสอดออกไส อ่ะก็สิเข้าวังสะพุงพี่น้อง บ่ไปเมืองเลยดอก ไกล นะครับไปเส้นวังสะพุงนี่ ก็สิใกล้กว่ากันเป็นบัก สิบยี่สิบกิโลพุ่นเด้เนี่ย ทางหลวง หมายเลขสองศูนย์ศูนย์สองเนาะเส้นเนี่ย จักหมอกจักฝนพี่น้อง วังสะพุงสามสิบห้าเอราวัณห้าสิบหกเบิ่งเอา ผมก็ว่า ฝนตก ลิ้นล่ะ
บ่แม่น
หมอกเตะหมอกลงจัดเตะ
หมอก หมอกหมอกหมอก
หมอกเนาะ มันฝนต้องมีขี้ฟ้าอันบ่
แม่นมันก็เป็นแบบนี้นะอันนี้มันมั่วไปหมดเนาะ
นี่มันหมอก อืม อ๋ออันนี้เป็นคือว่าเป็นหมอกลงจัดเนาะ ปลายฝนต้นหนาวของข้าเจ้า แถวจังหวัดเลย แต่วังสะพุง ที่สภาพอากาศจังซี่เพราะเขาเจ้าปลูกผักปลูกหญ้าปลูก สิ่งปลูกของบ่ใครได้หดหรอกพี่น้อง
เป็นแม่ฮ่องสอนเนาะ
เฮ้ยบรรยากาศก็ดี นะครับ แถวนี้ลูกเต้าเขาเจ้าก็คือสิมันคือสมัยแต่ก่อนบ้านเฮาพุ่นล่ะ บ่ให้มาถือหมอกถือนั่นดอกย่านเป็นหวัดเป็นไข้
มันก็จะลุ่มลืม
บ่เห็นเด็กน้อยย่างไหมเขาสิว่านี่ไหม
เฮ้ยติดมาหายางน้ำถนนเนาะลมเหยียบด้วย
โอ้ยย่างน้ำเดินบ้านตัว สิมาย่างน้ำถนนเนาะ
เฮ้ย
เนี่ยเด็กน้อยวันยางถนนเนี่ย เด็กไง เด็กไงก็ใส่หมวกนะยางถนนเนี่ย ย่านเป็นหวัด หมอกลงกับมอม นะครับ สรุปแล้วหมอกหมอกพี่น้องหมอก บนฝนตกลิ้นหมอกจนดินซุ่ม หมอกจนถนนซุ่มแล้วนี่
คิดว่าคือทางแม่ฮ่องสอนทางเชียงใหม่อะเนาะเขาเจ้าจำได้เอาแนวมันมา รองน้ำเนาะ น้ำมันริน รดต้นไม้ได้เสย ต้นไม้เขาเจ้าบ่ได้จำเป็นต้องรดแม่นบ่
อืมแล้วเจ้าใส่ผ้า
ไว้ถ้าล้างขาล้างแข้งซื่อ
สแลมสแลน กันแล้วก็หมอกมาจับแล้วก็ตกหยดลง เฮ็ดให้มันเปียก ใส่วิธีการนั่นเนี่ยมึงดู
ตึ๊บเบิ่งทาง ตึ๊บเนาะ
เปียกวัดถนน ซุ่ม ถ้ามันทั้งผู้บังรถแล่นมาหลายนี่บ่ดูนี่ก็สิเกิด
ค่อยๆนะ
ตะไคร่น้ำเกิดมอด
เบาๆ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 ถนนลื่นเด้
Give it to me like.
คันว่าฝนนี่มันต้องถูกกระจกรถแล้ว
หมอกันละ ใช้ตัดหมอก
I love you.
มืดตลอดเลยพี่น้องเบิ่งเอา มืดตื้อ หมอกลงจัด
Give it to me like.
สี่กิโลมีโค้ง
โอ้บ่สี่กิโลก็มีโค้งอยู่แล้ว
เจอโค้ง
โอ้ยฝนตกแล้วก็น้ำขังปานนี้น้ำอีหยังเนี่ย
I love you.
ฝนที่ไหนถ้าฝนมันก็ต้องมีกระจก
ฝนตก ฝนตกใหม่ๆ โอ้โค้งคักคือกันเลย โดนๆมาเทียนึงแล้วก็ สาวพวงมาลัยนำบ่ทันเอาโลด นี่ล่ะ เอาลูกกิ้งใส่
อาจจะเป็น ฝนตกแล้วเลยอายหมอก
เอาลูกกิ้งใส่เวลารถแหกโค้งมันสิไถไปเลยนะมันสิบ่ทะลุออก ทางข้างมันสิหมุนลุนจุนลุนจุนไปเลยรถแรงกระแทก โอ้ยฝนตกเช้าใหม่ๆ
ถ้าฝนตกเซามันก็มันบ่แม่นหมอกมันบ่แม่นฝนตกดอก
เออ
ฝนมันเซาแล้วมัน
เปลี่ยนใจมัน ครึ้มพอสองมื้อเท่านั้นล่ะ นั่นล่ะครึ้มพอสองมื้อบ่มีแล้ว ปีนี้บ่บ่เสียหายปีนี้ช่วง
บอกถูกภูหินกอง
ภูหินกอง
หนองงิ้วพะแนว ลงบ่
บ่ลงดอกไป
ฝนตกบ่พอสินั่น
มันจื้น บ่ลงบ่ลง เปลี่ยนใจบ่ลงภูหินกอง
อ๋อมีพระพร้อมกัน นั่งพักเมื่อย
โอ้เขาเจ้าก็สิมา นั่งสันเขาคือเฮาพามานั่นล่ะ ใส่ก็ได้ อากาศดีๆ นี่ก็คือหม้องจอดฉุกเฉินเนาะพี่น้องซ้ายมือเฮาเนี่ย มีห้อยไปรถไปจอดที่นั่นน่ะ นะครับปรับปรุงแล้วเรียบร้อยนะครับ ห้อยหาจนพอแห้งแล้วมันแคบบางนี้ นะครับเอาแท่งไปเรื่อยมาใส่นี่แห้งแคบคักเนี่ย ห้อยหาสุยหน้าสุยหลังจน โอ้มันก็แคบโพด
โอเคเลยเอานี้มาใส่นี่โอเคเลย
เนาะ เออ
โอเคเลย
เกิดเสียหลักเฮาสิ
ไปบ่ได้เลย
โยกซ้ายโยกขวานิดเดียวนี่
บ่ได้เลยนี่
เบิดสิทธิ์เลย
เออบ่ได้เลย
โยกซ้ายไปก็ตำ ขอบ
บ่โอเคเลยเฮ็ดแบบนี้บ่โอเค
ไหล่ทาง โยกขวาไปก็ตำแท่ง barrier ตรงกลาง ไปไปมาๆเลยเลย
บ่โอเค
นั่นเลยปกติถ้าบ่มีแท่ง barrier นี่คือมันกว้างกว่านี้นี่ เสียหลักมันพอสิโยกหน้าโยกหลัง สองสาม เที่ยอยู่เดะ ถ้าแบบนี้เบิดสิทธิ์แล้วเนี่ย เบิดสิทธิ์โยกเลยเนี่ย
ถูกต้องเลยต้องคิดบ่โอเคว่ะถนนสี่เลนก็ว่าไปอีกอย่างเนาะ
ก็คิดว่าก็จั่งใดก็ว่าจั่งซั้นล่ะ บ่ได้เฮ็ดมาแล้วลงทุนมาน้อยนะจัก เป็นแสนๆล้านๆน่ะ หม้องขึ้นจอดฉุกเฉินคือกัน จักสิไปอั่น เอากรวยล้มลุกไปตั้งไว้เฮ็ดหยังพอตัดสินใจยากยากนี่พอเอารอดนี่ น็อต ฝังฟุกอยู่กรวยล้มลุกน่ะมัน นั่นคือหยังเวลาเรา ฉุกเฉินมาเราแล่นผ่าเข้าไปเหยียบ ยางแตกก่อนซ้ำ บ่ถูก คนเรามันฉุกเฉินมันบ่ได้ไป แม่นปานนั้นเดะ คำว่าฉุกเฉินเนี่ย บ่คือเรา ซ้อมเรา ฝึกเดะ
คือเราตั้งท่าเด้อติ
เออ น็อตฝังฟุกอากลากอยู่กรวยล้มลุก ไปเหยียบแตกก่อนหัวเสียบลงก่อนสิไปฮอดหม้องจอดฉุกเฉินตั่ว เอาสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่ง สำหรับเส้นทาง ภูเรือ ภูเรือวังสะพุงช่วง ช่วง จุดชมวิว หยังก่อผาหินกองติ บางหันกับ โค้ง
ออกมาเหี่ยวคันแล้ว
เอ่อ โค้งร้อยศพนะครับว่าหันโค้งร้อยศพ โค้งร้อยศพในในตำนานนะครับ หม้องนี้เขาปรับปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าว่ามีความปลอดภัยบ่มันก็สิปลอดภัยขึ้นระดับหนึ่งล่ะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ